สวัสดีค่ะทุกคนคือตอนนี้พี่ฝนก็อ,อยู่ตรงโอเปร่านะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่แบบวะ่ออพาพาชมนะคะเนี่ย <Okay. S 1> yeah. นะคะอันก็จะเป็นแบบที่นั่งนะคะที่จัดแสดงนะคะคือสวยงามมากๆเลยนะคะทุกคนท่านน้้นคือเขากาลังเตรียมงานน่าจะมีงานเย็นนีนะทุกคนคือแบบสวยงามมากๆเลยนะคะโอเคจะออกไปข้างนอกเพราะว่าคนเยอะมากเลย โอเคคนคือเข้ามาชมตรงนี้แบบเยอะมากๆเลยคือมันจะเป็นแบบสถานที่แบบจัดสแสดงอ่ะทุกคน mm hmm. ออกมาด้านนอกก็จะเป็นประมาณนี้ร้ oh, อนนะทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะ let's get ready show วัดเอาไหสิโอเคสักกว่าสัก six p l s C'est le en numéro tête. et là c'est marqué, c'est euh, location de jour. Oui, ça y est, on est déjà rentré. On regardait juste les autres. Euh... Et il y a une belle exposition sur euh, Rodolphe Noyer aussi. D'accord. Oh, okay. Dans son étoile qui se termine aujourd'hui. D'accord, bah, c'est oui, ça, bon à ça ça savoir. C'est fermé plusieurs jours. Mmh. Oh, bah, bon. Ça a ouvert en décembre. On va regarder a... ça. Fin décembre, alors c'est vraiment. Macam <tuk> tu? Yeah, yeah. Ah, macam apa? Bukan. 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 เดล่ยวดี่ยเขาก็จนไม่แบบไม่นหมายเลไม่มายเลไม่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 ไ่ไม่ไม่ไม่ไ่ไม่่ม่ไม่ไม่มีไมไม่ไ่ม่ไ่มยมไมม่ไมลไมอไม่ไม่ไม่เม่ไม่ไมไม่ไ่น่ไม่มไมมไ่ม่ไ นี่นะคะก็จะพามาชมแบบตรงนี้ก็จะเป็นแบบบันไดขึ้นมานะก็คือคนเขาจะแบบมีการแต่งตัวนัน่นนู่นนี่นะสาวน้อยนี่ก็แต่งตัวแบบอย่างนี้มาเลยนะคือแบบสวยงามนะคะ C'est le plafond de l'escalier principal de, de l'opéra.